ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมลัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปานหนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนาคากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม อ่ะ
ขนจนจน
คนละเพลงมึงอะร้องคนละเพลงมึงอะร้องคนละเพลง มึงงงอะไรเนี่ยมึงงงอะไรเนี่ย
เอากูร้องเพลงอะไรวะ
มึงไปร้องที่มึงร้องน่ะคือเทพีบ้านไพของพี่กุ้งสุทธิราช
โอ้ใช่ใช่
ใช่ไหม
มันคุณ
แต่ที่กูร้องเนี่ยมันคือสายสุรา
มันขึ้นสหายสุรา กูก็ต่อ เอาดิ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมลัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปานหนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนาคากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม เอ้า
ขนจนจน
ไปอีกแล้ว ชิบหายได้โดนเสาแดกซะเนี่ย
ทำไมเนื้อมันคุ้นวะ
งง
ไม่ได้
เอางี้ดนตรีไม่ต้อง ช้าๆนะ
ไอ้ชะ
มึงฟังช้าๆนะ ชอบบรรยากาศแห่งการได้ล่ำเมลัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปาน หนุ่มหน้าใสๆแต่
นี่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 
ทำไม
นี่คนที่ร้องคนละเพลงกับมึงไม่ใช่กู
จริงเหรอ
ควายลง3
เอาละ
รอบ4 รอบไม่เท่ากันสักรอบอีกดิ
เอาอย่างนี้
ไปทำไมไป
จะไปไหนล่ะ
กูดีดไปน่ะดูดีดน้ำ
เอาอย่างนี้แล้วกันแม่คุณ ทุกเรื่องเนี่ยพี่หอมอ้าวอีห่าไปไหนอะ
ดูนี่
ทางนี้ ทุกๆครั้งเนี่ยพี่จะขอหอมแก้มแต่ว่างานนี้พี่ไม่ขอหอมแก้ม
พี่ทำอะไร
พี่ขอหอมฝ่าตีนเธอได้ไหม
โอ้ถนัดเลย
ขนาดเลยเหรอ
ถนัดเลย
เอาเดี๋ยวพอ
นับถอยหลัง3 2 1
นับ3 2 1แล้ว
ใช่
เธอยื่นตีนมานะ
พี่จูบเหมือนเรื่องนั้นน่ะที่หนูเป็นนางเอกอะ
หนูเคยเป็นนางเอกด้วยเหรอ รูปร่างอย่างมึงใครก็หาเป็นนางเอกอะ
เนี่ยที่หัวหน้าเขาชื่อว่านานอินตาเนี่ย
เอออ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่พี่เป็นไอ้นี่ที่
อ๋อ เอา พี่ ที่วัดนี้ไม่มีไก่ย่างบางตาลบ้างเลยเหรอ ขายแต่ข้าวโป่งนะครับเข้าไปใกล้ๆนี่ครับแม่แห่งชาติอนาคตจะเป็นยังไงถ้าเกิดเด็กชอบมึงหมดเนี่ย
ขอบคุณครับนานอินตะ
เนี่ยเหรอ ขอบคุณครับ
ครับ
น่ารักมากครับจ๋าหนูด้วยเหรอเมื่อกี้เรียกนางเอกน้องโน่นเรียกกู
ครับ
มากนะครับโอ้ถ่ายรูปด้วยได้ครับได้ครับ
เติ้ล
จ๋า
มาดิเดี๋ยวมึงจูบฝ่าเท้าเหมือนหนานอินตานะ
ว่า
เดี๋ยวกูเป็นนางเอก
จริงเหรอ
เออ
เอาแบบเหมือนหนานอินตาเลย
ทำดีๆนะมึงทำดีๆนะ
เออทำดีๆเหมือนหนานอินตาเลย
นี่ดมหนังนี่ตาดิ
นี่นะนี่นะนี่นะ เผื่อเราสองคนดังไง
เออแล้วกูเป็นอัน
เออ
เลวไม่ดีให้
ชื่ออะไรนะ
เลวไม่ดี
เขามีแต่เลวดี
เออนี่แหละ เอาเนาะ
บุญฉันมีแต่คง ไม่ถึง ฟ้า จึง ไม่เวทนา แม่ปานาย สิหูบ่ ไอ้นานผู้นี้ มันฮักแม่ปานายเด้อ ฮักปลาล่ำฮักปลาเหลือ ฮักเกินกว่าไผ ฮักกระดิ้นกระเดียดกระดกกระเด็กกระดองกระดอเด้อ
เจ้านานอินตา
2 1
จึงทำการจะจูบเท้าแม่ปนายเรวดี ทันใดนั่นเอง เอ้ย
ไหน
เต็มเลยครับ
ว้าว นี่หน้าเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้เหรอ
หน้ากูเป็นอย่างนี้
มึงอย่าเข้ามากูมีพระ มึงอย่าเข้ามา กูมีพระ
ไหน
กูมีพระ
กูไม่กลัวพระ
ไม่กลัวพระ
เออ
ถ้าเกิดมึงไม่กลัวพระ มึงกลัวนี่ไหม
กลัวเลย
เออนู่นใครให้รางวัลนู่น
เนี่ย ว้าย
ในเมื่อไอ้ตั้นนะครับ